สวัสดีค่ะ Topsib ถ้าจะมีอะไรที่ตกลงมาจากฟากฟ้าแล้วก็คงหนีไม่พ้นฝน หิมะ ลูกเห็บ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติ แต่ว่ามันมีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้น เมื่อมีสัตว์ตกลงมาจากฟ้า โดยไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ อันดับ 10 ฟ็อก แม้ว่าจะฟังดูบ้าบอ แต่มันก็เกิดขึ้นจริงแล้ว นี่เป็นปรากฏการณ์ทางอุตุนิยมวิทยาที่หายาก และจะเกิดขึ้นทุก 10 ปี หรือมากกว่านั้น พระคัมภีร์ไบเบิลได้มีการกล่าวถึงกบที่ตกจากฟากฟ้า และแม้ว่าจะเป็นแค่การอุปมาอุปไมย แต่มันก็เกิดขึ้นจริงแล้ว กรณีล่าสุดเกิดที่ประเทศฮังการี เมื่อกบตัวจิ๋วตกลงมาจากก้อนเมฆ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทั่วประเทศในช่วงระยะเวลา 2-3 วัน โดยเชื่อกันว่าการตกลงมานี้เกิดจากสภาพอากาศที่รุนแรง เช่น ลมพัดแรง ซึ่งทำให้พัดกบออกจากที่อยู่อาศัยของพวกมัน อย่างไรก็ตาม บางคนบอกว่าอาจเป็นไปได้ว่านาคเล่นน้ำ หรือทอร์นาโดได้พัดพวกมันออกจากน้ำ ในสหราชอาณาจักรก็ดูเหมือนจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ และไม่มีใครแน่ใจได้ว่าทำไมถึงเกิดขึ้นบ่อยได้นัก หรืออาจจะเป็นเพราะนาคเล่นน้ำได้ดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่กบไปจนถึงลูกกอล์ฟและเคลื่อนย้ายมันเข้าไปในพายุหมุนในก้อนเมฆ ซึ่งบางครั้งมีกบจำนวนมากถึง100ตัว หรือแม้แต่พันตัวตกลงมา แบบนี้แอบสยองขึ้นมาเลย บื้อ อันดับ 9 Fish มีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นในประเทศออสเตรเลีย และมันก็เกิดขึ้นจากปลาในเมือง และจากเมนูที่ชายขอบของทะเลทรายทานามี ในเขตพื้นที่ตอนเหนือ พวกเขาได้พบกับสัตว์มีเกล็ดจำนวนมาก โดยในปี 2010 มีปลาหลายร้อยตัวได้ตกลงมา และเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้พวกเขางงงวยอย่างมาก โดยปลานั้นมีลักษณะตัวเล็ก และมีสีขาว และในที่สุดก็ถูกสันนิษฐานว่ามันอาจถูกบางอย่างพัดขึ้นไป พวกมันอาจจะขึ้นไปสูงราว 18,288 ถึง 21,336 เมตร ก่อนที่จะตกลงมาสู่เมืองด้านล่าง นี่เป็นเรื่องแปลก แต่มันก็เป็นเรื่องแปลกมากขึ้น เพราะนี่ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งแรก ในปี 2004 เมืองและจ่าเมนูก็มีปลาจำนวนมากตกลงมาเช่นกัน อะไรกันนะ ที่เป็นสาเหตุทำให้ปลาตกลงมาเป็นฝนได้ มันน่าสงสัยจริงๆ คุณว่าไหมคะ แต่ขออย่างเดียว อย่าเป็นปลาฉลามตกมาแทนละกัน ไม่อย่างนั้นอาจจะน่ากลัวขึ้นมาก็ได้นะ อันดับ 8 วอร์ม เหตุการณ์พิลึกนี้เกิดขึ้นตั้งแต่อดีต ทั้งในสภาพภูมิอากาศที่เงียบสงบและมีพายุหนอนเหล่านี้มีอยู่ในทุกที่จริงๆ ในปี 1872 พวกมันตกลงมาในเมืองบูคาเรสต์ ประเทศโรมาเนีย ตอนนั้นเป็นช่วงคริสต์มาส แต่ก็ไม่บ่อยนักที่จะพบคริสต์มาสอันยัวเยียนี้ แต่มันก็ไม่ได้เป็นรางร้ายอะไร แต่เป็นเพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติเท่านั้น ในปี 1912 เรือข้ามฟากในแคนตัน เซาท์ดาโคตา ได้พบกับเมฆที่มีหนอนตกลงมา จากนั้นในเท็กซัส ปี 2015 ผู้ขับขี่ได้พบเจอกองหนอนประหลาดที่เรียงตัวเป็นระเบียบอยู่บนถนน โดยมีหนอนตกลงมาเป็นจำนวนมาก และมีรายงานว่าต้องใส่หนอนทั้งหมดในถังเลยทีเดียว ไม่มีใครรู้เลยว่ามันไปอยู่บนท้องฟ้าได้ยังไง พายุทอร์นาโดเป็นส่วนหนึ่งในข้อสันนิษฐาน แต่ก็ยังมีหนอนที่ตกลงมาในระหว่างสภาพอากาศที่ไม่มีพายุ มันเกิดอะไรขึ้นบนท้องฟ้ากันแน่นะ แต่ที่แน่ๆ มันไม่ได้น่ารักเหมือนแอนิเมชันอย่างแน่นอน อันดับ 7 Flying Fox ในเดือนมกราคมของปีนี้คลื่นความร้อนในประเทศออสเตรเลีย รุนแรงมากจนสามารถละลายยางมะตอยได้เลย ประชาชนที่อาศัยอยู่ในแคมเบลทาวน์ในรัฐนิวเซาท์เวลส์ได้มีความตื่นกลัว จากการที่ค้างคาวแม่ไก่ หรือที่รู้จักกันว่าค้างคาวผลไม้ตกลงมา ใช่แล้วมีค้างคาวตกลงมาบนศีรษะของพวกเขา เจ้าค้างคาวพวกนี้มีความกว้างของปีก 1 เมตร และน้ำหนัก 1 กิโลกรัม ตัวเต็มวัยสามารถรับมือกับอุณหภูมิได้ถึง 44.2 องศา แต่น่าเสียดายที่ลูกๆของมันมีความอ่อนแอกว่าอุณหภูมิที่มากกว่า 30 องศา ถึงแม้ตัวเต็มวัยจะดูแข็งแรง แต่ก็คงไม่เท่าแบทแมนได้หรอก คุณว่าไหมคะ องค์กรการกุศลสัตว์ป่าได้เดินทางออกไปกับอาสาสมัครจำนวนมาก เพื่อช่วยเหลือค้างคาวแม่ไก่ ด้วยการให้น้ำดื่ม แต่ในที่สุดพวกมันหลายร้อยตัวก็ตกลงมาจากต้นไม้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ความร้อนทำให้สมองของพวกมันเดือด และทำให้ร่างกายของพวกมันไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้ โดยปกติเรามักจะพบค้างคาวเป็นสัตว์ที่น่ากลัว แต่นี่เป็นเรื่องราวสยองขวัญที่ต่างออกไป อุณหภูมิจะร้อนขึ้นเรื่อยๆ และสัตว์หลายตัวก็จะได้รับความเดือดร้อน และดูเหมือนว่ามันจะยิ่งเลวร้ายยิ่งขึ้นสำหรับพวกมัน แบบนี้ก็น่าสงสารพวกมันจริงๆเลย อันดับ 6 Spider ในปี 2013 ผู้คนในบราซิลต่างตกใจมาก เมื่อพวกเขาพบเห็นท้องฟ้าที่ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยแมงมุม เรื่องนี้เกิดขึ้นที่เมืองซานโต แอนโตนิโอ ดาพาตินา ทางตะวันตกของเมืองเซาเปาโล ช่างภาพได้บันทึกภาพขณะที่มีแมงมุมกำลังตกลงมาได้ คุณจินตนาการได้ไหมว่ามันเป็นยังไง เห็นได้ชัดว่านี่ไม่ใช่เหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นอย่างที่คุณคิด พวกมันคือกลุ่มแมงมุมที่อาศัยอยู่ในระบบนิเวศขนาดใหญ่ และมีความสามารถในการสร้างใยแมงมุมจำนวนมาก โดยบางตัวสามารถชักใยไปที่ความสูง 19.8 เมตรได้ โดยแมงมุมเหล่านี้จะใช้ใยแมงมุมเป็นเหมือนบอลลูนเพื่อบินผ่านท้องฟ้าของประเทศบราซิลนั่นเอง เมื่อลมแรงพัดเข้าสู่กลุ่มของพวกมัน พวกมันก็จะถูกพัดไปในอากาศเป็นระยะทางหลายกิโลเมตร ตั้งแต่จากป่าไปจนถึงสวนสาธารณะได้เลย ส่วนประเทศออสเตรเลียก็ประสบกับเหตุการณ์แมงมุมนับล้านที่ตกลงมาจากฟากฟ้าเมื่อเร็วๆนี้เหมือนกัน แมงมุมเล็กๆเหล่านี้ก็ใช้ใยแมงมุมเพื่อเคลื่อนไหวไปมาในอากาศเช่นกัน จึงมักทำให้พวกมันดูเหมือนหิมะ คุณคงจะดีใจที่รู้ว่าใยแมงมุมที่พวกมันปล่อยออกมาไม่ทำอันตรายกับผู้คน แต่ถ้ามันกัดคุณ คุณก็คงไม่ได้กลายเป็นสไปเดอร์แมนอย่างในภาพยนตร์แน่นอน ที่คุณจะกลายเป็นยอดมนุษย์ปีนป่ายไปตามตึกได้ อันดับ 5 Blackbird วันส่งท้ายปีเก่าไม่ใช่ช่วงเวลาแห่งความสุขสำหรับคนในเมืองบีบีในรัฐอาร์คันซอ พวกเขาประหลาดใจกับปรากฏการณ์ของนกเดินดงปีกแดงจำนวน 4-5,000 ตัวที่ตกลงมาถึงพื้นโดยไม่ทราบที่มาทำให้สถานที่แห่งนั้นกลายเป็นสุสานของสัตว์ปีกไปเลย หลังจากการตรวจสอบแล้วพบว่านกทั้งหมดได้รับการบาดเจ็บจากการกระแทก แม้ว่าจะฟังดูแปลกๆ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือที่อยู่อาศัยของพวกมันถูกรบกวนและถูกพัดไปในอากาศ ซึ่งอาจเกิดจากดอกไม้ไฟที่เกิดขึ้นในการเฉลิมฉลองปีใหม่นั่นเอง และการบาดเจ็บจากแรงกระแทกที่เกิดขึ้น เกิดจากการที่นกบางตัวชนเข้ากับสิ่งต่างๆ เช่น ต้นไม้หรือสายไฟ แม้มันเป็นเพียงเรื่องที่เรียบง่ายและน่าเศร้าเช่นนั้น แม้ว่าจะมีบางคนแย้งว่ามันเป็นทฤษฎีสมคบคิด และพยายามที่จะโยงเรื่องนี้ให้เข้ากับการตกลงมาของนกที่เกิดขึ้นทั่วโลกก็ตาม โดยบางคนก็มองว่านี่เป็นสัญญาณของหายนะที่อาจเกิดขึ้น และมันไม่ใช่ลางดีแต่อย่างใดเลย อันดับ 4 Tadpole ในปี 2009 ประเทศญี่ปุ่นพบว่ามีลูกอ๊อดตกลงมา เช่นเดียวกับปรากฏการณ์ปลาและกบที่ตกลงมาจากฟากฟ้า ในความเป็นจริง ไม่มีใครรู้เลยว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นครั้งแรกในอิชิคาวะที่ตั้งอยู่บนชายฝั่งทะเลญี่ปุ่น และเป็นส่วนหนึ่งของเกาะฮอนชู ชายคนหนึ่งเล่าว่าได้ยินเสียงแปลกๆ ในที่จอดรถ และเมื่อเขาขับรถออกมา กระจกหน้ารถก็ถูกปกคลุมไปด้วยลูกอ๊อด ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นทั่วประเทศ จากทิศตะวันตกเฉียงใต้ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทฤษฎีหนึ่งได้บอกว่าลูกอ๊อดถูกดูดออกมาจากปรากฏการณ์นากเล่นน้ำที่เราเคยได้พูดถึงก่อนหน้านี้ บางคนก็บอกว่าพวกมันถูกนกโยนทิ้ง หลังจากที่นกกินพวกมันเข้าไปและคายออกมา ซึ่งก็ดูว่าไม่ค่อยจะสมเหตุสมผลเท่าไหร่นัก จะด้วยสาเหตุใดก็ตาม คุณคงไม่อยากเห็นกองทัพลูกอ๊อดเต็มไปหมดแน่นอน ใช่ไหมล่ะคะ อันดับ 3 Squid คุณอาจสามารถเรียกเหตุการณ์นี้ได้ว่ากรรมตามสนองก็ได้นะ ในปี 1997 ชาวประมงเกาหลีชื่อคิมโฮกำลังมองหาที่จับสัตว์น้ำดีๆ ใกล้กับเกาะฟอกแลนด์ ซึ่งคุณอาจจะรู้จักชื่อเสียงที่ไม่ดีของที่นี่จากข้อพิพาทที่เกิดขึ้น และดูเหมือนว่าความรุนแรงนั้นยังคงไม่สิ้นสุดลง เรื่องนี้เกิดขึ้นโดยคิมโฮโดนอะไรบางอย่างกระแทกเข้าที่ศีรษะของเขาที่ตกลงมาจากท้องฟ้า ซึ่งมันก็คือปลาหมึกแช่แข็ง มันเกิดขึ้นจริงๆค่ะ ชาวประมงถูกโจมตีด้วยสัตว์น้ำที่ตายตัวหนึ่ง อาจฟังดูน่าตลก แต่เราจะบอกคุณว่าเขาได้สลบไปถึง 2 วัน มีบางทฤษฎีที่กล่าวว่าปลาหมึกได้ถูกนำมาใช้เป็นอาวุธโดยลูกเรือคนหนึ่งของเขาเอง แต่เราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงกันแน่ คุณต้องเหวี่ยงปลาหมึกแช่แข็งด้วยแรงจำนวนหนึ่งถึงจะทำให้ใครบางคนเข้าสู่สภาวะหมดสติได้ ดังนั้นเท่าที่เรารู้ก็คือปลาหมึกแช่แข็งตัวนี้ตกลงมาจากท้องฟ้าแน่นอน อันดับ 2 Snake เราได้พูดถึงสัตว์เลื้อยคลานประหลาดหลายชนิดในวิดีโอนี้กันไปแล้วนะคะ ตอนนี้มาถึงงูกันบ้าง นี่เป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่ย้อนไปถึงปี 1877 ในเซาท์เมมฟิสที่มีงูจำนวนนับพันตัวที่ถูกรายงานว่าตกลงมาในช่วงพายุฝน โดยบางตัวมีความยาวมากกว่า 0.3 เมตร และพวกมันก็กระจุกอยู่รวมกันเป็นกองงูใหญ่กองหนึ่ง เราว่ามันก็คงดูคล้ายกับสายเคเบิลทีวีที่พันกันอยู่ของคุณนั่นเอง นี่อาจเป็นฝันร้ายที่ไม่มีอะไรเปรียบเทียบเลยทีเดียว เช่นเดียวกับกรณีอื่นๆ งูเหล่านี้ปรากฏตัวขึ้นอย่างลึกลับ โดยงูนั้นได้กินอาณาบริเวณไปถึง2ช่วงตึก และไม่รู้ว่ามันจะถูกพัดมาจากเฮอริเคน หรือมีเหตุผลอย่างอื่นอีกที่ทำให้พวกมันมารวมตัวกันอยู่ได้หรือไม่ และมีถนนสายหนึ่งเพิ่งได้รับการก่อสร้างขึ้น และคนก่อสร้างอาจไปรบกวนพวกมันเข้า ทำให้พวกมันออกมาแอบดู เราชักไม่แน่ใจแล้วว่าอะไรจะแย่กว่ากันระหว่างการที่งูตกมาจากฟ้า หรือการที่มันเลื้อยออกมาจากพื้นดินกันแน่ อันดับ1 แอลลิเกเตอร์ ในรายชื่อที่เราได้พูดมา เราได้พูดถึงเรื่องราวของกลุ่มสัตว์ที่ถูกพัดพาโดยสภาพภูมิอากาศไปหลายกิโลเมตร จากที่อยู่อาศัยของพวกมัน สัตว์บางชนิดเช่นแมงมุม พวกมันกระทำเช่นนั้น เพราะเป็นวิถีชีวิตของมันเอง แต่สัตว์ชนิดนี้ถูกเคลื่อนย้ายโดยอุบัติเหตุ ประชาชนชาร์ลสตันในเซาท์แคโรไลนาได้เกิดความประหลาดใจครั้งใหญ่ในปี 1843 เมื่อพวกเขาพบเจอกับเหตุการณ์ที่แปลกใหม่และไม่คาดฝันในชุมชนนั่นก็คือจระเข้พายุฝนฟ้าคะนองนั้นมีความยิ่งใหญ่ที่จะมีพลังพอในการยกเด็กน้อยให้ลอยและทิ้งเขาไว้ที่มุมถนนได้ ก็น่าจะเช่นเดียวกับจระเข้ที่มีความยาวเพียง 0.6 เมตร เพราะมันบาดเจ็บจากการถูกพัดมา เรื่องนี้คงจะดูแปลกและเลวร้ายมากใช่ไหมคะ โชคดีที่เจ้านักล่าตัวนี้อยู่เพียงลำพังตอนที่พายุพัดมา ไม่เช่นนั้นลองจินตนาการสิว่าหากมีจระเข้ตัวอื่นอยู่ในบริเวณใกล้เคียง ชาร์ลสตันคงจะเต็มไปด้วยจระเข้อย่างแน่นอน อาจจะทำให้คุณนึกถึงหนังสยองขวัญได้เลย ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ